ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ ควงหวานใจหนุ่มไมค์ ภัทรเดชล่องเรือขี่จักรยานชมทะเลสาบหวานกันถึงไต้หวัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถอย่างสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์ที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดใจถึงความสัมพันธ์กับไมค์ ภัทรเดชตกลงยังไงกันแน่สำหรับนางเอกสาวตอบว่าไม่มีสถานะในสื่อมวลชนชัดเจนในชีวิตเราเขาเป็นเพื่อนกันที่เราคุยกันทุกเรื่องย้อนกลับคือเป็นแฟนกันไหมสาวปุ๊กลุกก็หลุดเรียกหนุ่มไมค์ว่าเป็นแฟนค่ะซึ่งเจ้าตัวออกอาการเขินจนเสียอาการกันเลยทีเดียว แต่ยืนยันว่าเรื่องนี้ขอให้ผู้ชายเป็นคนพูดก่อน ส่วนในเรื่องความรักตอนนี้ก็ดีค่ะ แต่คิดถึงบ้างไหมเพราะไม่ได้เจอกัน ล่าสุดปุ๊กลุกได้โพสต์ภาพคู่สุดหวานกับหนุ่มไมค์ผ่านทางอินสตาแกรมขึ้นกระเช้าล่องเรือชมทะเลสาบ ขี่จักรยานรอบทะเลสาบ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศไต้หวันพร้อมระบุข้อความเอาไว้อีกค่ะ ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นแซวทั้งสองคนกันอย่างมากมาย